สวัสดีค่ะป้าอ้วนนะคะ ช่องป้าอ้วนลุงจ่อยสตอรี่ค่ะ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปประมาณ 3 เดือนแล้วนะคะ เนื่องจากว่าป้าอ้วนมีภารกิจนะคะ ที่จะต้องดูแลลุงจ่อย แล้วก็ดูแลคุณแม่ไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็ต้องทำงานหลักไปด้วยนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่ป้าอ้วนทำขนมนะคะ จัดเบรกนะคะ แล้วก็ทำคลิปไว้นานแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่มีเวลาตัดต่อที่จะลง คือไม่มีเวลาที่จะมานั่งทำคลิปเลยนะคะ เพราะว่ายุ่งมากๆเลยนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัย FC เดิมแล้วก็ FC ใหม่ที่ติดตามที่คอมเมนต์เข้ามานะคะ ซึ่งไม่ได้เข้ามาอ่านคอมเมนต์ไม่ได้มาตอบคอมเมนต์เลยค่ะ เพราะว่า3 เดือนที่ผ่านมานะคะ ทั้งคุณแม่แล้วก็ทั้งลุงจ่อยก็เข้าๆออกๆโรงพยาบาลนะคะ เป็นอะไรที่เหนื่อยมากแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าวุ่นๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้ขายขนมนะคะ ไม่ได้ขายขนมก็ 6 เดือนแล้วนะคะทำให้ต้องหยุดขายขนมไปเลยนะคะ แต่ว่าก็มีที่แบบมีออเดอร์เข้ามานะคะป้าอ้วนก็มาทำขนมให้นะคะ อันนี้ก็เป็นคลิปที่ป้าอ้วนทำเอาไว้นะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรกะทินะคะ สูตรกะทินะคะ ส่วนผสมของสูตรกะทิเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้นะคะ ส่วนผสมหลักๆเลยก็คือแป้งนะคะ แล้วก็ส่วนอื่นๆเนี่ยท่านก็ไปปรับเอาเองนะคะ อย่างเช่นน้ำตาลผงฟู เนยนะคะ ส่วนกะทินี่ก็ใช้ตามสูตรเลยนะคะ มีแป้งกับกะทิใช้ตามสูตรเลย สูตรนี้เป็นกะทิล้วนๆเลยนะคะ มีหลายๆท่านนะคะคอมเมนต์เข้ามาในคลิปของป้าอ้วนคลิปล่าสุดบอกว่าไม่บอกอะไรเลย ไม่ลงอะไรเลยก็คือว่าบางท่านอาจจะเป็น FC ใหม่แล้วก็ไม่ได้ดูว่าป้าอ้วนนะคะมีภารกิจอะไรบ้างนะคะ หลักๆคือป้าอ้วนก็มีงานประจำที่ทำนะคะ แล้วก็งานเสริมตรงนี้ก็คือเมื่อก่อนก็ขายขนมขายอาหารนะคะ แล้วก็ต้องหยุดไปเนื่องจากว่าลุงจ่อยก็ต้องเข้าเข้าออกออกโรงพยาบาล แล้วก็คุณแม่ของป้าอ้วนก็เหมือนกันนะคะ เปลี่ยนกันสลับกันเข้าออกโรงพยาบาลนะคะทำให้ไม่สามารถที่จะ ขายขนมหรือขายอาหารได้นะคะ แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะมาตอบคอมเมนต์ให้ท่านได้นะคะ ถ้าท่านใดที่เป็น FC เดิมอยู่แล้วท่านจะรู้เลยว่าป้าอ้วนลงคลิปแล้วก็ลงรายละเอียดเอาไว้นะคะ หรือว่ามีบางท่านนะคะก็โทรมาถามนะคะ ก็เอาไปปรับใช้นะคะ ถ้าท่านไม่ชอบส่วนไหนอะไรอย่างก็ไปปรับแล้วก็ลดสัดส่วนลงเองนะคะ แต่ว่าสูตรของป้าอ้วนก็ถือว่าเป็นสูตรที่หลายๆคนเอาไปใช้แล้วก็บอกว่าอร่อยนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ไม่ได้เข้าไปอ่านเลย แต่ว่าเข้ามาดูช่องของตัวเองแล้วโอ้มัน3เดือนแล้วไม่ได้ลงคลิปอะไรเลยแล้วเราก็ทำคลิปเอาไว้นะคะ ก็วันนี้ก็ถือโอกาสมาทักทาย ถือโอกาสมาพูดคุยกับ FC ทุกๆท่านนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามที่เข้ามาดูทั้ง FC เดิมทั้ง FC ใหม่นะคะ ก็จะพยายามลงคลิปนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่เป็นคลิปทำขนมทำอาหารนะคะ เพราะว่าป้าอ้วนก็ไม่ได้ทำเลยนะคะ อาจจะเป็นคลิปเป็นสตอรี่อย่างอื่นให้ท่านดูนะคะก็อยากจะทำขนมเหมือนกันค่ะ แต่ว่ามันไม่มีเวลาเลย แล้วก็เป็นอะไรที่แบบวุ่นๆมาก คือวุ่นวุ่นมากจริงๆแทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนเลยนะคะ ก็ยังคิดถึงนะคะ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามป้าอ้วนมาก็ตอนนี้ก็ประมาณ 7,900 แล้วนะคะ ขอบคุณทุกแรงใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกคำถามที่ถามเข้ามานะคะ ถ้าท่านใดที่อยากจะติดต่อส่วนตัวกับป้าอ้วนนะคะ ก็ติดต่อส่วนตัวมาได้นะคะ อยากจะถามอะไรก็ถามได้นะคะ ก็ยินดีที่จะตอบนะคะ แต่ว่าถ้าถามในใต้คลิปอาจจะไม่มีเวลาที่จะเข้ามาดูเข้ามาถามนะคะ รายละเอียดของสูตรต่างๆก็คือทำไว้เยอะมากนะคะ เมื่อก่อนจะทำคลิปสูตรขนมไว้เยอะมาก ท่านเข้าไปดูได้นะคะ ลงไว้หมดเลยนะคะ มันมีเยอะมากนะคะ แต่ถ้าเป็นคลิปที่ลงใหม่ๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงสูตรลงอะไรไว้นะคะ ก็ให้ท่านที่เป็น FC ใหม่นะคะ เข้าไปดูได้นะคะ คลิปก็มันก็ประมาณ 400 กว่า คือมันเยอะมากนะคะ แล้วก็อาจจะไม่สามารถที่จะมาคอมเมนต์ขออภัยค่ะ ไม่สามารถที่จะมาตอบคอมเมนต์ให้กับทุกๆท่านได้นะคะ เพราะว่าภารกิจหลักก็คือทำงานหลักนะคะ เลิกงานกลับมาก็กลับมาดูแลลุงจ่อยดูแลคุณแม่นะคะแทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนเลยนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นสูตรกะทินะคะ สูตรกะทิที่หอมกะทิมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้น้ำเปล่าเป็นส่วนผสมนะคะ ใครจะเอาไปลองทำกินทำขายหรือว่าเอาไปทำโรงทานทำบุญอะไรก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะแบบหอมเหมือนกับเป็น ขนม เคยทานไหมคะรังผึ้งสูตรเดิมนะคะ มันรสชาติเวลาที่เราอบออกมา มันจะมีกลิ่นกะทิออกมาแบบหอมอร่อยมากๆนะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะ หรือว่าท่านใดที่ อยากจะทำขายนะคะ ก็เข้าไปดู สูตรเดิมๆที่ลงเอาไว้นะคะ อาจจะเยอะมากเลย เพราะว่าคลิปเนี่ย 400 กว่า คือมันเยอะมากนะคะ ก็ลองเข้าไป ค้นเข้าไป ค้นหาดูนะคะว่าสูตรที่ลงเอาไว้ก็จะลงไว้หมดเลยนะคะ รายละเอียดลงไว้หมดเลย แล้วก็เอาไปปรับใช้นะคะ ท่านไม่ชอบตรงไหนอะไรตรงไหนท่านเอาไปปรับใช้เลยนะคะ ค่ะคลิปนี้นะคะก็ มาทักทายค่ะ หลังจากที่ หายไปนานเลยนะคะ 3 เดือน <laughs> หายนานมาก พอเข้ามาดูช่องของตัวเองอุ้ย3 เดือนแล้วเหรอ ก็เลยไป ดูคลิปเดิมที่เราลงเอาไว้ แต่ว่ายังไม่ได้ตัดต่อวันนี้ก็ ถือโอกาสมาตัดต่อ แล้วก็ถือโอกาสมาทักทายมาสวัสดี FC ป้าอ้วนลุงจ่อยนะคะอันนี้ก็ ดูแลลุงจ่อยมาก็2 ปี 5 เดือนแล้วค่ะ <laughs> คือแบบก็นานเหมือนกันนะคะ ก็ ยังคิดถึงทุกๆท่านนะคะ ทุกแรงใจทุกกำลังใจที่เข้ามาดูเข้ามาคอมเมนต์นะคะ มีอะไรก็ ติดต่อส่วนตัวมาได้นะคะ อาจจะไม่มีเวลาที่เข้าไปตอบคอมเมนต์ให้ท่านได้นะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ก็จะใส่สีผสมอาหารนิดนึงนะคะ ท่านที่ไม่ชอบใส่ก็ได้ แต่โดย ส่วนมากค่ะที่ทำมาก็ไม่ค่อยได้ใส่ แต่ว่าลองเอามาใส่ดูสีสันมันก็สวยดีนะคะ ท่านใดชอบใส่ก็ใส่ ท่านใดที่ไม่ชอบใส่ก็ไม่ต้องใส่นะคะ คือถ้าใส่ก็ประมาณนี้แหละค่ะ สีสันก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ หนาวหนาวร้อนๆนะคะ แต่ว่าเป็นหน้าหนาวแต่ก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ แต่บางวันก็หนาวนะคะ ก็ อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ ขอให้ FC ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้หลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ กำลังที่จะทำขนมวัฟเฟิลแล้วก็ อยากได้สูตรไปทำแล้วก็อยากจะทำขายทำกินทำอะไรก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ร่ำๆรวยๆนะคะ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะคะ ก็ อย่าลืม ติดตามช่องป้าอ้วนลุงจ่อยไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ต่อไปนี้ป้าอ้วนก็จะ พยายามลงคลิปนะคะ อาจจะ ไม่ได้ลงทุกวันนะคะ เพราะว่าก็เราไม่ได้ขายขนมเนาะ แต่ว่าก็อาจจะลงเป็นสตอรี่อย่างอื่นก็อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งหนีป้าอ้วนไปไหนนะคะ ก็อยู่เป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนกับลุงจ่อยด้วยนะคะ คลิปนี้ป้าอ้วนก็ คงจะขอตัวลา FC ทุกๆท่านไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ยังติดตามที่ยัง คอมเมนต์เข้ามานะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ